สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยจะมาลงลาวพัฒนาอีกเซียนหนึ่งท่านผู้ชม ที่ก่อนหน้านี้แอดมินหนูน้อยได้บอกพ่อๆ แม่ๆ ไว้นั่นละท่านผู้ชมว่าสิมีเซียนลาวพัฒนาอีกท่านหนึ่งมาเปิดโตเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็เลยเฮ็ดเป็นคลิปแยกออกมาเลยท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้ของพ่อเพิ่นมาวางเป็นงวดแรกเด้อค่ะเด้อ กะเบิ่งไปก่อนก็ได้ท่านผู้ชม หรือว่าท่านใดมักกะลงไว้นำก็ได้ท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขพ่อเข้าไปที่ 89 เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินหนูน้อยบ่ได้เอาสถิติมาให้เบิ่งท่านผู้ชม แต่ว่ามีสถิติอีหลีท่านผู้ชม สำหรับลาวพัฒนาชุดนี้เป็นของพ่อไทนาจะรวย จังหวัดอุบลราชธานีเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็คือฉายาของเพิ่นท่านผู้ชม ไทนาจะรวย แต่ก่อนหน้านี้พ่อเคยมาลงรัฐบาลไทยให้แอดมินหนูน้อยอยู่ท่านผู้ชม แต่ว่าเลขรัฐบาลไทยของพ่อบ่ค่อยปัง พ่อก็เลยบ่ได้นำมาวางท่านผู้ชม บัดทีนี้พ่อมีแนวทางลาวพัฒนาอยากจะแบ่งปันให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็เลยนำมาวางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปท่านผู้ชม มักค่อยจัด ขัดกะผ่านเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่แอดมินหนูน้อยนำเลขของพ่อมาวางท่านผู้ชม ก่อนอื่นก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของพ่อเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยก็ขอขอบคุณแนวทางของพ่อไทนาจะรวยเด้อค่ะเด้อ ที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูน้อยมาลงทางช่อง YouTube เอาท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางตัวเลข คุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่ม เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์มาเลยเด้อค่ะเด้อ เข้ากลุ่มไลน์ฟรี ทักไลน์ ID NOO1599 นะคะ อยู่ในกลุ่มก็จะมีทุกแนวทางนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขของพ่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ย้ำเด้อค่ะเด้อ วางเป็นคลิปแรกงวดแรกนะคะ จอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้ท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพ่อจะมีเลขชุดสี่โต เลขชุดสี่ตัวสองคู่ เลขเด่น มี เลขเด่นพ่อมีอยู่เจ็ดคู่เด้อค่ะเด้อ ตอนแรกแอดมินหนูน้อยนึกว่ามีอยู่สามสี่คู่ บ่แม่นท่านผู้ชม มันเป็นชุดเด่นสามคู่ ชุดรองสี่คู่ท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเลขของพ่อจะมีแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ สิบ่มีแบบว่าวิ่งรูดคือท่านอื่นท่านผู้ชม เลขของพ่อจะเป็นแบบนี้ พ่อจะจับคู่ให้เลยท่านผู้ชม บนล่างไปกลับด้วยนะคะ เลขชุดนะคะ เลขชุดสี่ตัวสำหรับท่านใดที่เล่นสี่โตเนาะค่ะเนาะ ก็จะมี 95 52 เลขชุดสี่โต ลาวพัฒนาท่านผู้ชม 4552 อันนี้ก็คือเลขชุด ชุดสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ เลขเด่น ชุดเด่นนะคะ จะมี 95 52 45 ท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่น ทางเลขเด่นของพ่อท่านผู้ชม แล้วก็สิมีชุดรองนำเด้อค่ะเด้อ ชุดเด่น เด่นสามคู่สามหางนะคะ ชุดเด่นของพ่อ ชุดเด่นของพ่อมีอยู่สามคู่ท่านผู้ชม เด่น 95 52 แล้วก็ 45 ชุดรอง มาชุดรองเด้อท่านผู้ชม มาที่นี่ เลขพ่อบ่หลายท่านผู้ชม จะมี 44 99 22 ค่อนข้างที่จะเบิ้ล แล้วก็ 39 ท่านผู้ชม อ่ะ จังใดขึ้นเวทีงวดแรก ขอให้พ่อปังเด้อค่ะเด้อ อย่าตื่นเวทีก็แล้วกัน งวดที่ผ่านมาของพ่อก็ได้ 89 ท่านผู้ชม ได้ 89 นะคะ แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับแนวทางของพ่อไทนาจะรวยนะคะ อ่ะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสบู่กาแฟยาสีฟันนะคะเนาะ สบู่สลายฝ้านะคะ สบู่เซรั่มสลายฝ้า ชุดละ 400 บาทนะคะ หากท่านใดที่บ่อยากมีฝ้า อยากหน้าขาวหน้าใส หน้าเต่งตึง หน้าเด็กท่านผู้ชม มาสั่งสบู่นำแอดมินหนูน้อยไปใช้ด้วยค่ะเด้อ สบู่สลายฝ้าแล้วก็เซรั่มสลายฝ้าท่านผู้ชม ชุดละ 400 บาทนะคะ แล้วก็ยาสีฟัน ยาสีฟันสมุนไพรหลอดละ 190 บาท ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะ สบู่คุณต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวแพ็คละ 190 บาท ล้างหน้าถูตัวได้นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ จะมีโมโนกับขาวชะงุ้มนะคะ โมโนบำรุงสายตา ขาวชะงุ้ม แก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลัง ปวดเอว ปวดแขน ปวดขา มือชา เท้าชา เส้นเอ็นยึดนะคะ กล่องละ 260 บาท สองกล่อง 520 บาท ส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชม ก่อนสิมาอัดคลิปนี้ ก่อนหน้านี้ก็ผลรัฐบาลไทยออกไปท่านผู้ชม โชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม รัฐบาลไทย แอดมินหนูน้อยสลบบ่ฟื้นเลยท่านผู้ชม สลบคักแน่ เลขออกข้างล่าง 00 รัฐบาลไทยไหมท่านผู้ชม ข้างบน 962 ถืกบ่ท่านผู้ชม หนูน้อยซื้อ 11 ที่ฝันเห็นนมเจ้าของอุ้มลูกนั่นไหมท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยซื้อ 1177 ออก 00 บ่คิดว่านมมันสิเป็น 00 นะท่านผู้ชม ออกจังซี่ตายอย่างเดียวท่านผู้ชม ท่านใดถืกดีใจนำเด้อค่ะเด้อ เลขออก 00 มีคนถืกอยู่บ่พี่น้อง เลขข้างบนก็ออก 962 ออกแต่ตัวเก่า มีคนถืกอยู่บ่พี่น้อง ส่วนตัวแอดมินหนูน้อยบ่ถืกเด้อค่ะเด้อ ออกแบบนี้ก็ตายอย่างเดียวท่านผู้ชม สลบอย่างเดียว เอามาสู่ลาวกันต่อนะคะเนาะ สำหรับแนวทางของพ่อไทนาจะรวยท่านผู้ชม วางเป็นงวดแรก จอบซ่อมเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อค่ะเด้อ แต่ว่าเลขพ่อก็งามอยู่เด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ว่าสิไปจัดไว้อยู่ท่านผู้ชม เลขเบิ้ล 44 99 22 39 แต่ว่า 95 แอดมินหนูน้อยจัดไว้แล้วท่านผู้ชม บ่ทันจัดแต่ 52 45 เดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิไปลองจัดไว้ดูท่านผู้ชม สำหรับแนวทางของพ่อไทนาจะรวย แอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ